โอเคไหม พอคลิปนี้ก็เราเล่นไปแล้วนะสำหรับ Five Nights at Freddy's World ก็ และสำหรับ part แรก มันไม่ค่อยมีอะไรแล้วก็ มีปัญหาที่โรงเรียนเยอะอยู่ ก็ทำให้เสียงมันมีการรบกวนเยอะมาก แถมมีไฟล์ที่ขนาดค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีเนื้อหาที่ค่อนข้างน่าเบื่อ เพราะฉะนั้น เราจะทำการตัดส่วนนั้นออกไปเพื่อมาเล่น part นี้แทน โอเคมา ก็เล่นไปแล้วสักพักหนึ่งนะก็ ถามว่าได้ตัวละครอะไรไหมก็ไม่ได้อะไรเลย <laughs> คือ อุตส่าห์ไปเล่น หลังกล้องมาไม่ได้อะไรเลย อย่างแย่ ก็วันนี้เราจะไป ด่าน 5 ด่าน น่าจะเป็นด่านที่มันเรียกว่าอะไร Dark Zone ได้ไหม มันเป็นความ มืด ก็ตอนเล่นหลังไมค์รู้สึกมันจะมีประตูวาร์ป อะไร ไปหาก่อน โอ้ยเพิ่งกินขนมเสร็จอย่างเลี่ยนเลย ประตูวาร์ปอะ ซิวิต พิซซ่าวิล แบชแกน ปาร์ตี้ฟีเวอร์ทำอะไรได้ ฮิวโอเคกลุ่ม ทำอะไรได้ลด speed หรืออะไร พิซซ่าวิล เฮ้ยแรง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  แรงอยู่แรงอยู่ <laughs> ใจเย็นสิเพิ่งเปิดคลิปมาจะตายหมดตีไม่ได้นะ ไอ้ไหลมาก็ ตายไปแล้วรอบนึง อนาถจัด เอ้า สวยละ ดีได้อยู่ได้อยู่ จำสแกน เร็ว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  แตกเฮ้ยไม่แตก <laughs> เฮ้ยหนาจัง นี่พิซซ่าวิวฮอตชิต ตายเถอะขอร้อง นั่นแหละ ได้แฟสคอยล์18เดี๋ยวค่อยไปหาซื้อพวกพึ่งพวกอะไร โอเค ประตูวาร์ปน่าจะอยู่แถวๆนี้ หวังว่าจะไม่เจอตัวอะไรตอนที่ว่าเราไปถึงต้องหน้าประตูวาร์ปนะโอเคไม่เจอ อันนี้ทางนี้ไปไหนฮะ ขอซนหน่อย อ้าว เราทำทางมาทำไมวะเนี่ย อ๋อโอเคโอเคโอเค อ๋อเป็นร้านขายของโอเคโอเคโอเคไปละไปละ นี่ทางนี้ไปไหน มีทางไปไหม อ่ะนานอีกไง อันนี้มันชอบมีประตูวาร์ปนะ ไม่ใช่มีทางลับ นี่น่าจะง่ายหน่อย นั่นแหละ ตอนนี้ก็หาตัวละครใหม่ไม่ได้สักทีนะคือ เกมมันบั๊กเพราะว่า ถ้าหาตัวละครใหม่สักโอ้โห โห แมทเอนโดโอ้โอ้ตาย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  ตายตายตายสู้ไม่ได้แน่ โอ้ก็ไม่นึกว่าจะไม่มี นั่นไงโอ้โหตี204เลื่อนไปแค่140 150โอ้ ตายตั้งแต่เปิดคลิปเลยเนี่ย ไม่ no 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 way เจาะเข้าไหมเนี่ย กลุ่มอีกแล้วแค่นี้ก็เบาตายแล้วนะ ไม่ <laughs> no จะกดฮิวทำไมลูกทอสก็ได้เอื้อ มันลดดีเฟนส์นะกลุ่ม เอื้อ อีกทีจะตาย <laughs> เอื้อ เออไปจะไม่มาแล้ว ตัวละครใหม่ก็ไม่ได้สักที อย่างแย่ <laughs> ต้องไปหาตัวตามหาตัวละครให้ได้เยอะหน่อยตัวโกงอะไรเงี้ย โอเค ไป Dark Zone ดีกว่า ป่า dark ไม่รู้เรียกว่าอะไร แต่ไปเถอะ ก็เท่าที่ไปเล่นหลังไมค์มาแล้วก็ไปค้นหาข้อมูลมามันเดี๋ยวมาผิดทาง เฮ้ย เฮ้ยได้ตัวละครใหม่แล้วโอ้ได้สักทีโอ้ยเทเลตบอนนี่โอเค อย่างน้อยก็ได้เอาไม่เข้าอีกเอา อะไรเนี่ย skill ไม่ติดเลยโอ้ skill อะไรวะน้า มาเลยเร็วสิ เฮ้ยอะไรนะน็อตทำไมนะ ขันน็อตทีเดียวตายเลยเหรอ ยิงมัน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  ยิงมันเลย ให้มันโดน damage ต่อเนื่อง แรง ยื้อไว้ยื้อไว้ ยื้อไว้ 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 ยื้อไม่ทัน เบิร์ดเดย์มิสทอสอ๋ออันตะครูก็ว่าอยู่มันทำอะไรของมัน <coughs> โอ้โหอันตะครูนี่ขันน็อตทีเดียวตายเลยนะ แล้วตีไม่ค่อยจะเข้าด้วยนะ skill ไม่ค่อยจะติด ได้ละก่อนจะได้ ก่อนจะได้ตัวละครใหม่ จุบ จุบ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  ไปดู skill กัน Dark Zone ไปทางนี้อี ดูหน่อยซิ skill อะไรบ้าง I beam Pizza Wheel at school เลยเหรอ โกง โกงอยู่นะ ตามหาตัวละครต่อ นี่ ทิศทาง พิซซ่าวิวก็เหมือนกับ แคชแจบ ปาร์ตี้ฟิเวอร์เหรอ ไม่ทัน พิซซ่าวิวทำไมแล้วเอ้ย นี่ก็ตายยากตายจริงจัง เฮ้ยตายยากตายยาก <laughs> ตายยากจริง ออกจากตาโอเค เฮ้ยแต่จะตายยากไปไหน อันสักครู่ นี่อันสักครู่ โอเค ป่าดาร์กไปทางนี้โอเค โอเค ด่าน1ด่าน2ด่าน3นี่ไปกันง่ายๆเนาะเพราะว่า ทางมันค่อนข้าง basic ส่วนด่าน5เนี่ยอาจจะไม่ basic มากเพราะว่ามันต้องมาตรงนี้ โอเค สำหรับลิงก์เจ้าเกม Five Nights at Freddy's World นี่เดี๋ยว ลิงก์โหลดเกมเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปถ้าผู้ติดตามครบ 90 คนนะ มีเงื่อนไข โคกอีกนานนะ 90 ซับ ไปกันยาวๆ เอาเข้าทางผิด <laughs> โอ้ยลืมดู โอ้ <laughs> มีอะไร เออนั่นแหละสวย <coughs> เอ้ยได้ตัวละครใหม่ บอลลูนทำได้ น่าสนใจอยู่ นี่อันตะคูติดด้วย เฮ้ยดวงเยอะจัง โอเคไหนดูสิ เอาไปแทนเฟดดี้แล้วกัน เจเจ นี่ นี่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  เจเจทำอะไรนะป๊อปเปอร์ก็ skill เหมือนแมงเกิลแล้วก็อัสครู อัสครูหนึ่ง วันนี้อัสครูสองนั่นแหละ จะมี เปอร์เซ็นต์ในการอัสครูติด โอ้โหมากันที่ ตุ่มตุ่มตุ่ม อันสักครู่ ติดไหมติด <laughs> ยัง มาเร็วๆสิ เร็วเร็วอันสักครู่ไม่ติด เออบอนนี่จะติดง่ายกว่าเจเจ เจเจไม่ค่อยจะติด part นี้ได้มา2ตัวเลยแฮะ ว่าจะปิดคลิปถ้าได้ตัวละครใหม่ เดี๋ยวพาไปทางด่าน5ก่อน ไปหาตัวละครสักตัวก่อน บอลลูน อัสครู แบดเจมเอาอัสครู2ไม่ติดด้วยเอ้ย ไม่ติดครั้งแรกไม่ติดครั้งแรก มันก็ต้องมีได้ไม่ได้บ้าง โอเคกลับมาที่เดิม ก็ด่าน5น่าจะเรียกว่าด่าน Dark Zone ไม่ก็ด่านป่าอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะว่ามันเป็นป่าร้างรกร้างด่านมืดๆอะไรเงี้ย ก็ให้เดินมาตามทางนี้เลยโอเค ก็ไปเช็ครายละเอียดมาแล้วแหละว่ามันต้องอะไรยังไง โอเคอย่ามาทางนี้นะ อย่านะ อย่า มาทางนี้ ก็จะเข้าไประดับ2เดินไปสิ เน้นอยากเดินเย็น แล้วก็ไปทางนี้ โอเคน่าจะถูกละ แล้วก็เดี๋ยวไปเช็คก่อนมีอะไรไปได้ไหมโอเค แล้วก็น่าจะออกทางนี้แหละมั้ง Phantom Foxy ภาค3ไม่ค่อยน่าสนใจ โอเคมาถูกทางแล้วโอเค มาดีแฟนแฟร์ มีอะไร เหมือนเดิมนะ ขึ้นคำแปล <laughs> อ่านไม่ค่อยจะออกเลย Say my name พูดชื่อฉันอะไรล่ะ นี่แน่เลยตัวเมื่อกี้น่าจะใช่ ชื่อก็อ่านไม่ออกแล้วบอกให้พูดชื่อฉัน โอเคมาถึงด่าน5แล้วเดี๋ยวก็จะมาเช็ค Prototype Prototype Type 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 ใช่ Unscrew ไม่ติด โอ้โห ไม่ติดสองตัว เฮ้ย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 อย่าแรงสิขึ้นมา ไม่ ตัวแบกไปแล้ว no วิ่ง วิ่ง no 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 ได้แล้ว โอ้ ทางนี้น่าจะทางลับ โอเค ใช่ เอ๊ะ ตอนนั้นมีหีบ เอาไปเอาดีไหมไปเอาก่อนดีกว่า โอเค ตัวอะไรอีกเนี่ย เกรฟฟีด เกรฟ แกรแอ อย่าอ่านเลย อันสครู ไบ อันสครู นี่ติดด้วย เฮ้ย พาร์ทดีดี พาร์ทนี้ดี อันสครูติด 2-3 รอบแล้ว 4-5 รอบแล้ว อันสครู ไม่ติด อันสครู ติด เย้ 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 ตัวละครใหม่จ๋า นั่นแหละสวย ตัวอะไร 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 แฟนทอมชิกะ อันสกรู อันสกรู ไม่ติดเลย อะ มันอันสวน โคตรแย่เลย อันสกรู อันสกรู ไม่ต้องสู้แล้ว อันสกรูอย่างเดียว ชิก้าก็น่าจะมีนะ อันสกรู เดี๋ยวเช็คก่อน แล้วก็เดี๋ยวลอง skill แล้วก็ จบคลิปละ นี่ แล้วก็ นี่ ตั้งตีอันสกรู นี่ โอเค ตีสองไม่อยู่ในละมา แฟนทอมบอลลูนบอย มีเคิร์ลีสันเล ใช่ โอเคมา เบรแท็บ อันสกรู ติด <laughs> อันสกรู อัน <laughs> คือไม่ได้ทำ damage อะไรเลย อันสกรูอย่างเดียว โอเคมีกล่องให้เก็บตรงนี้ เก็บแป๊บ ก็ไม่มีตัวอะไรมา อันนี้ block jump scare อ๋อ น่าจะเป็น ต้านทานสถานะ jump scare อะไรอย่างเงี้ยโอเคก็ จะปิดเกมอย่า Toxic Bite นี่กัดติดพิษเลยเอาดิ แรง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  Unscrew Unscrew อู้ Unscrew ไม่ติด Toxic Bite เอื้อจะแตก Pizza Wheel Munchie Red Jam Jump Scare เร็ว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 ครับเค้กเร็ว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  โอ้ ไม่ติดเลย ทำไมไม่ติดเลยนี่ จะได้ปิดคลิปแบบสนุกไหมเนี่ย ไม่ได้ตายหมดเลยมั้งเนี่ย วิ่งวิ่งสู้ไม่ได้ก็วิ่ง no วิ่ง รู้จักคำว่าถอยบ้างเพื่อน เพื่อน อย่า อย่า ก็ สำหรับคลิปนี้จบแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ตาย2 ครั้งเลยในคลิปเดียวโอเคก็ไปละ ปิดคลิป โอเคน่าจะลงคลิปทันอยู่ 4 โมงไปละ